จากการเปิดใช้งาน Traffy Fondue เพื่อรับเรื่องร้องเรียนจากประชาชน นับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงระบบการทำงานในหน่วยงาน ที่ช่วยลดขั้นตอนในการแจ้งปัญหาเรื่องร้องเรียน และแก้ไขปัญหาให้ประชาชนสามารถแจ้งเรื่องได้สะดวก รวดเร็ว ชัดเจนขึ้น และเจ้าหน้าที่สามารถแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยสำนักงานเขตสวนหลวง เล็งเห็นว่าข้อมูลที่ได้จากระบบ Traffy Fondue เปรียบเสมือน Big Data เป็นข้อมูลที่ส่งตรงจากประชาชน หากเขตนำข้อมูลมาวิเคราะห์ จัดทำเป็นข้อมูลเชิงลึก ก็จะช่วยให้เขตเห็นภาพรวมของปัญหาในพื้นที่ ทำให้สามารถติดตามและแก้ไขปัญหาเรื่องที่แจ้งมาได้อย่างง่ายดาย หรือเรื่องที่ต้องบูรณาการร่วมหลายฝ่าย จึงเกิดเป็นนวัตกรรม ระบบสนับสนุนผู้บริหารแก้ไขปัญหา Traffy Fondue ของสำนักงานเขตสวนหลวง โดยการนำข้อมูลจากแพลตฟอร์ม Traffy Fondue ในรูปแบบไฟล์ CSV นำมาวิเคราะห์ และจัดกลุ่มประเภทของข้อมูลบน Google Sheet อาทิเช่น การกำหนดจุดแขวงซอยถนน หรือการกำหนดหน่วยงานรับผิดชอบ เพื่อให้ผู้บริหารสามารถเห็นสัดส่วนของปัญหาในแง่ของพื้นที่ และฝ่ายที่รับผิดชอบได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ก่อนแสดงผลในรูปแบบของแดชบอร์ดด้วย Looker Studio ที่สามารถมองเห็นและเข้าใจได้ง่าย ในรูปแบบของแผนภูมิ รูปภาพ หรือกราฟสถิติต่างๆ สำนักงานเขตสวนหลวงได้เริ่มใช้ระบบดังกล่าวตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงปัจจุบัน ในการติดตามและบูรณาการแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียน และการนำเข้าข้อมูลในระบบ โดยกำหนดให้มีเรื่องร้องเรียนที่อยู่ในสถานะกำลังดำเนินการไม่เกินร้อยละ 20 ของจำนวนเรื่องร้องเรียนทั้งหมดในเดือนนั้น และผู้ใช้นวัตกรรมทั้งคณะผู้บริหารและข้าราชการผู้รับผิดชอบในการแก้ไขปัญหา Traffy Fondue จำนวน 63 ราย มีคะแนนความพึงพอใจคิดเป็นร้อยละ 97 ทั้งนี้ระหว่างการใช้ระบบดังกล่าว ผู้สร้างนวัตกรรมมองว่าอุปสรรคที่สำคัญในการพัฒนานวัตกรรมคือระบบ Traffy Fondue ไม่มีฟังก์ชันการเปิดให้ใช้ข้อมูลแบบออนไลน์ หรือเรียลไทม์ ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องใช้ข้อมูลดิบจากไฟล์ CSV มาอัปเดตข้อมูลให้เป็นปัจจุบันอยู่ตลอดเวลา ซึ่งอาจเกิดปัญหา Human Error ในการบันทึกข้อมูลจำนวนมากได้ โดยในอนาคต ผู้พัฒนานวัตกรรมเชื่อว่าหากมีการดำเนินโครงการอย่างต่อเนื่อง สามารถใช้ประโยชน์จากการนำข้อมูลในระบบมาวิเคราะห์ เพื่อให้ได้โซลูชันและการวางแผนในการพัฒนาพื้นที่ เช่นการของงบประมาณปรับปรุงถนนซอยต่างๆ หรือการวางแผนในการลอกท่อระบายน้ำล่วงหน้าเป็นต้น